สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว โซลาร์เซลล์ สองสี สองรุ่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กนะครับ คือจริงๆแล้วในตะกร้าเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่า เราอยากได้ตัวที่สว่างมากสว่างน้อย ตัว ตัวที่มีวัตต์วัตต์มากวัตต์น้อยนะครับ วัตต์วัตต์เยอะๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถเลือกได้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวตัวเล็กนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ วัตต์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สองร้อยแปดสิบ วัตต์ถึง สามร้อย วัตต์ อืม ก็ ให้ดูสีขาวกับสีดำนะครับ ตัวนี้คือมาจากคนละร้านนะครับ แต่คือความสว่างเนี่ยผมเทียบเคียงแล้วก็คือใกล้เคียงกันนะครับ สว่างเท่าๆกันเนาะ คือซ้ายมือเนี่ยก็จะมองไปถึงความมินิมอลหน่อยแล้วกันนะครับ ส่วนตัวสีดำเนี่ยก็จะออกแนว ดุดันนะครับ ตัวนี้ก็กันน้ำอยู่ที่ ไอ พี หกสิบหก ส่วนตัวนี้ก็จะ ไอ พี หกสิบเจ็ด ก็คือจะอัปเกรดขึ้นมาหน่อยนะครับ ส่วน การใช้งานก็ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์เหมือนกัน ตัวนี้จะแผงใหญ่หน่อย ตัวนี้จะแผงเล็กนิดนึง นะครับ ก็ ชาร์จไวเหมือนกันนะครับ ก็เป็นแบบต้องมีแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ต่อสายแบบนี้ นี่ต่อสายแบบนี้ทั้งสองอันนะครับ ต่อสายแล้วก็รอให้เขาชาร์จพลังงานเข้าไปในตัวตัวไฟเนาะ อืม ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเนี่ย ตัว ลักษณะไฟก็จะต่างกันนะ ตัวนี้จะไฟเรียงด้านหน้าแบบนี้เลย ส่วนตัวนี้เขาจะเป็น ลึกๆเข้าไป เนาะ ใคร ชอบแบบไหนก็ลองเลือกดูนะครับ